พี่เปา
เดี๋ยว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 มึงเดี๋ยว
พี่เปา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยคนเลย
พี่
เดี๋ยว
เนี่ย
เปา พี่เปา พี่เปา มึงจะทำอะไรสักอย่างอีพี่เปา
กูไม่
เฮ้ย
น้องพี่ขอโทษ
เนี่ยโอ้โห
กูไม่
น้อง
กูไม่เกี่ยว
มึงช่วยกูทีไอ้สัตว์
กูไม่เกี่ยว
น้อง เดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงกลับหาพ่อมึงเถอะ
กูไม่เกี่ยว
เต็มใบเลยเนี่ย
กูไม่เกี่ยว
พี่เปา
มาเชื่อ
มันเอามาจริงพี่เปาอยู่ข้างหลังนั่นน่ะพี่เปาทำอะไรกับมันคุยกับมันทุกคนมาเต็มเลยพี่เปา
มาจริงแล้วมาจริงแล้ว โอ้ยเหี้ยน้อง น้อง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 ไอ้สัตว์
พี่เปา พี่เปา
เนี่ยไปล้อหลอกเขาไงไปล้อหลอกเขาอ่ะเขาบอกว่าน่ารักล้อหลอกเขาอ่ะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
พี่เปาเขากระตุกอะพี่เปาน้องมันกระตุกอะไม่มีพี่เปาไม่เช็คการ์ดหน่อยอะเฮ้ย พี่เปาทำอะไรสักอย่างดิ
ไอ้นี่เราเนี่ย
ไอ้การ์ดทีมงานไปไหนหมดเนี่ย
เฮ้ยมึงเล่นกันหรือเรื่องจริงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันชักกระเป๋าแล้วพี่เปาพี่เปามันชักกระเป๋าแล้วพี่เปาพี่เปา
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่นกันหรือเรื่องจริง เฮ้ยมึงเล่นกันหรือมึงเรื่องจริงไอ้ไอ้ไอ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พี่เปามันชักกระเป๋าแล้ว
เอ๊ะกูกลัวดีเอ๊ะเอ๊ะน้องน้องน้องเดี๋ยวคุยกันก่อนใจเย็น
พี่เปา
ไม่ใช่มึงเตรียมก็หล่อหรือมึงเรื่องจริง เอ๊ะ
พี่เปา เอาเอามันออกไปก่อนเดี๋ยวก็รอถ่ายรูปอยู่ พี่เปา
เออ
มาเตรียมใช่ไหม
มันไม่กูไม่ได้เตรียมกับใครหรอก
ไม่มันแต่ถ้าท่านเล่น โอเค
โอเคโอเคไม่บอกน้องเขามาล้อล้อล้อหลอกเราเล่นเขาคิดถึงเว
ตอนแรกก็คิดว่า คือตอนแรกคิดว่าแกล้งโอเคเข้าใจตอนหลังมัน
เออ
แต่หลังๆหน้าหน้ามันเอาจริงนะ
ไม่หยุดมันไม่หยุด มันไม่หยุดไง
หน้ามันเอาจริงนะ
น้องเขาล้อเขามาล้อเล่นเฉยของครับของครับน้อง
ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับขอบคุณครับกูตกใจจริงอีก <laughs>
กูไม่ขอบคุณหรอกไอ้เหี้ย